ปากมันบอกว่าไม่ ปากยังคงไม่ตรงกับใจ แล้วเมื่อไรถึงได้รู้
หลังนี้เหรอคะที่คุณโรยจะซื้อให้ส่องนะคะ
<laughs> ครับ แล้วคุณสองชอบไหมครับ
ก็ ชอบค่ะ
งั้นตกลงผมซื้อบ้านหลังนี้ให้คุณก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
โอเคครับงั้นตกลงผมซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากคุณ ไม่ทราบว่าจะว่าง
แม่ส่องเขาไปไหนของเขานะ ค่ำมืดดึกดื่นป่านนี้ก็ยังไม่กลับบ้านอีก
โอ๊ยโอ๊ย
คุณอนวัฒน์ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันนอนไม่หลับ
ทำไมนอนไม่หลับล่ะคะ หรือว่า เจ็บแผลหรือเปล่าคะ
อืมใช่
เอ๊ะ
เจ็บมากเลย
เมื่อกี้ก็เพิ่งทานยาไปนี่คะ งั้นฉันเรียกพยาบาลให้ดีกว่านะคะ
เออ ไม่ต้องอะ เธอ เธอช่วย จับมือฉันไว้หน่อยได้ไหม
ทำอะไรนะคะ
เออ จับมือฉันไว้อะ ฉันจะได้นอนหลับ
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
ไม่เชื่อ เธอก็ลองดูสิ จับมือฉันไว้หน่อยนะ นะ นะ นะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วอะ ถ้าเธออยากให้ฉันนอนหลับ เธอต้องจับมือฉันไว้แบบนี้นะ ฉันจะได้รู้สึกอบอุ่น แล้วก็นอนหลับฝันดี
ก็ได้ค่ะ
อีกไม่นานเนี่ยปุ้มกับพี่หนึ่งก็จะปรับความเข้าใจกันได้แล้วสิคะ
พี่ก็หวังไว้อย่างนั้นเหมือนกันน่ะ พรุ่งนี้ คุณหมอจะให้หนึ่งลองเดินดูแล้วก็จะรู้ว่าหนึ่งเดินไม่ได้ แต่พี่คิดว่า จะให้คุณลุงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลับไปกรุงเทพก่อนที่จะรู้ผล เพราะว่ากลัวว่าสามคนนั้นน่ะ จะกลั้นหัวเราะไว้ไม่ได้จนแผนแตกก็จบกันพอดีอ่ะ
แป้นก็ว่าอย่างนั้นล่ะค่ะนี่ขนาดแป้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะแป้นยังอดขำไม่ได้เลยล่ะค่ะ พี่ปูคะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่แป้นจะบอกคือตอนนี้นะคะอาศรีสุขรู้เรื่องพี่หนึ่งแล้ว แป้นว่านะคะอีกไม่นานเนี่ยอาศรีสุขต้องหาทางขึ้นไปเยี่ยมพี่หนึ่งที่เชียงใหม่แน่ๆเลยล่ะค่ะ ฝากบอกปุ้มกับพี่หนึ่งให้ระวังตัวด้วยนะคะ
ได้ แล้วพี่จะบอกหนึ่งให้นะ สองแม่ลูกคู่นี้ เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นเขาสักทีนะ น่ารำคาญจริงๆ งั้นแค่นี้ก่อนนะแป้น
แก้วนะครับ
อืม พอเลยค่ะคุณรวยส่ง เรื่องเมาแล้วอะค่ะแล้ว ส่งว่า กลับกรุงเทพกันดีกว่านะคะเพราะว่า ส่งไม่ได้บอกคุณแม่ไว้อะค่ะเดี๋ยวคุณแม่เป็นห่วง
กลัวคุณแม่เป็นห่วง <laughs> งั้นก็ได้ครับ แต่ผมขอดื่มแก้วนี้กับคุณส่อง เป็นแก้วสุดท้ายแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการ เลี้ยงฉลองบ้านใหม่ของเรา <laughs> โอ้ย ผมหมายถึงบ้านของคุณส่องนะครับ
อืม อืม
คุณส่องไหวไหมครับ เดินระวังระวังหน่อยนะครับคุณส่องไหวไหมครับ
ไหวค่ะไหวค่ะไม่ต้องประคองค่ะส่งเดินเองได้ค่ะ
เออครับเฮ้ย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 มาครับมาครับผมประคองดีกว่าครับ เชิญครับเชิญ เชิญครับเชิญ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เชิญครับเชิญครับไหวไหมครับ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับอุ้ยผ้าหลุดครับโอ้ย คุณส่องครับ คุณส่อง คุณส่องแสงครับ ทำไมเมาขนาดนี้